นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ที่ยายเล่าให้ฟังว่าแฟนยายไปอีกรอบหนึ่งเนาะที่ไปทำเรื่องรถเรื่องอะไรไม่เสร็จไปอีกรอบหนึ่งนี่ดู ไปได้ไหม <laughs> เมื่อกี้วันนี้นะเมื่อตอนเช้าได้หมูบดมาเพียบนี่อันนี้ไปได้ <laughs> สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้จะมานั่งพิงไฟ <laughs> ทำงานในบ้านนะคะเก็บถั่วมาแล้วกินข้าวเสร็จแล้ว มันครึ้มครึ้มลมแรงไม่มีแดดฝนจะตก ก็ต้องมาทำงานในบ้านเนาะตอนแรกว่าจะกินข้าวแล้วจะออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้แล้วหนาวแล้ว เนาะ มันจะดับหรือเปล่าเนาะเพิ่งจุดแล้วยายจะถ่ายให้ดูนะคะ ในบ้านยาย ไฟเผา ฟืนยายฟืน นี่นะคะเดี๋ยวยายจะมานั่งตัดถั่วตรงเนี้ย นี่สวนบ้านยาย <laughs> สวนในบ้านนะคะอัปเดตให้ดูหน่อยนั่นพริกที่ยายขุดมาวันนี้ยังไม่ได้เอาเข้าบ้านมันอยู่ด้านโน้นอีกกระถางหนึ่งอยู่ตรงนี้กระถางหนึ่งเดี๋ยวค่อยเอาเข้ามา นี่มะเขือยายเดี๋ยวว่าจะมาตัดแต่งกิ่งหน่อยรอดก็รอดไม่รอดก็ไม่รอดเนาะ เพราะว่ามะเขือมันไม่คุ้มเนาะมีลูกไม่เยอะ เอาพริกอะไรมาไว้ดีกว่า เนี่ยโหระพาก็ดูก่อน เนาะนี่ เริ่มสุกแล้วมะเขือเอามะเขือเทศมะเขือเทศกับพริกนะมะเขือเทศก็เอาไว้เก็บตำส้มตำกิน นี่ต้นนี้ก็สวยแล้ว เนาะเดี๋ยวยายจะมาไว้ตรงนั้นกระถางหนึ่ง นี่โหระพาที่ยายปักไว้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าดูก่อนนะแมงลักก็ว่าจะตัดตกแต่งกิ่งหน่อยก็ยังไม่ได้ตกแต่งเนาะ นี่นะคะ สวน <laughs> เห็นไหมเวลาคนมามันมาถ้าเราอยู่เองมันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเพื่อนๆแต่ถ้านะยังไม่ได้เช็ดถูกระถางเลยยายต้องเช็ดทำความสะอาด นี่ เดี๋ยวจะมาให้ดูฟืนยายนะคะบ้านยายจะไม่มีพรมนะคะคนอื่นเขาไม่เผากันหรอกแบบนี้เนาะแต่บ้านคือแล้วก็ ถ้าใครดู เมียฝรั่งก็จะเห็นเนาะไอเตาผิงเขาจะไม่เหมือนยายหรอกแบบว่าอย่างสวยงามเนาะ แฟนยายไม่ต้องการความสวยงามแต่อันนี้ ความอุ่นของมันจะเยอะมากเลยกี่คาเวยายก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกแต่รู้แต่ว่ามันจะอุ่นกว่าไอ้ที่สวยๆงามๆมาเนาะ แล้วก็ มัน รูมันใหญ่เนี่ยเห็นไหมใหญ่เอาท่อนใหญ่ๆใหญ่ก็เอาใส่ไปได้ เนาะแฟนยายเอาความสะดวกไม่ได้เอาความสวย เนี่ยดูดิรูมันใหญ่มากเลยมันกว้างมากเลย ฟืนชิ้นใหญ่ๆก็ใส่ไปได้แล้วก็ยาวด้วย เนี่ยดูความยาวเห็นไหม ยาวมากเลยเนี่ย เนาะแล้วก็เนี่ยฟืนใหญ่คนอื่นเขาไม่เอามาเผาหรอกเนาะมันแบบว่ามันเขาบางปูพรมปูอะไรอย่างเงี้ยแต่ยายแบบนี้มาเผาก็ประหยัด เงินไปเยอะแยะเลยเนาะ แล้วก็เนี่ย ข้างบนเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ได้นี่ชายายอันล่างที่ยายใช้ในไอ้นั่นมันแห้งแล้วนะเนาะ ยายเอาให้ดูเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาให้ดูนะ เดี๋ยวเขามาถ่ายตรงนี้นิดนึงเนี่ยพริกยายมาอยู่ตรงนี้อีก เนาะเดี๋ยวยายจะเอาไปไว้ตรงโน้นอีก ต้นหนึ่ง เนาะ นี่ หน้านี้ออกดอกเต็มเลยนี่เห็นไหมนี่ พริกมันแพงเราก็เอาพริกมาไว้ยังไม่รู้ก่อนนะครั้งแรกเดี๋ยวมารอลุ้นกันครั้งแรกนี่นะ <laughs> อากาศข้างนอก ข้างหน้า ลมแรง เนาะ มา เดี๋ยวยายจะเอาอันนี้มันมืดแล้วนี่เดี๋ยวยายจะเอาไอ้ที่อันนี้ก็ มันยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะเพราะว่ามันหนา เดี๋ยวให้พวกนี้แห้งยายก็จะไปเอาแอปเปิลมาตากแล้วเพราะว่า เผาไฟพิงแล้วก็เอามาตากเดี๋ยวให้อันนี้แห้งก่อน อันนี้มันหนานะเนี่ยยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูข้างล่างที่ยายแกะ นี่ เห็นไหม แห้งแล้วอันนี้ที่ยายแกะเอาเมล็ดออกนะ เพราะว่าในอันนี้มันร้อนนี่ เนาะ ไว้ทำชา ไว้ทำชาหน้าหนาว ไหม <laughs> เปิดไฟ ยายก็ไม่ต้อง ทำอะไรเนาะไม่ต้องไปอบไปต้องอะไรเนาะแอปเปิลเห็นไหมถ้าเขาทำอบนะเพื่อนๆโอ้โหใช้เวลาหลายชั่วโมง เนาะเนี่ยอันนี้ก็เผาไฟพิงไป ดีกว่าทิ้งเนาะตั้งแต่ยายมาอยู่เนี่ยยังไม่เคยซื้อฟืนเลยแฟนยายเคยซื้ออยู่ครั้งเดียวฟืนนะนอกนั้นก็พวกนี้ในสวน เนาะ คนที่เขาใช้เขาซื้อเอานะโอ้ปีหนึ่งถ้าบ้านหลังใหญ่ๆเป็นแสนนะเฉพาะค่าเครื่องทำความร้อนนะไม่เกี่ยวกับค่าไฟค่าอะไรนะไม่เกี่ยวกันเนาะ มา <laughs> ไปใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อนั้นเสื้อสีขาวมันรัดมันไม่สวยได้เห็นพุง นี่นะคะก็มาตัดอย่างนี้พอตัดเสร็จแล้วเราก็ไปหั่นหั่นแล้วก็ ล้างน้ำแล้วก็ต้มแล้วก็แช่แข็งไว้ หน้าหนาวก็เอามากิน ว่าจะเอาไปดองก็ยังเหลืออยู่เลยของดองน่ะ ถั่วดอง โอ้ยนี่ต้มจิ้มน้ำพริกนะเพื่อนๆหวานกรอบ หวานมากเลยถั่วบ้านเขา นี่แหละบ้านยาย ไม่ปูพรมไม่ปูอะไรเงี้ยมันทำความสะอาด ง่ายเนาะ เอาแบบนี้แหละอยู่ก็อย่างว่าแหละเพื่อนๆบ้านนอกกับกรุงเทพมันก็ไม่เหมือนกันนะเหมือนยายนี่ก็อยู่บ้านนอกคือเดี๋ยวก็เข้าสวนเดี๋ยวก็เข้าบ้านอะไรอย่างนี้โอ้โหปูไม่ได้หรอกขนาดในห้องน้ำยายมีพรมอยู่ในห้องน้ำนะโอ้โห <laughs> แบบสกปรกมากเลยซักโอ้โห ซักบ่อยนะ อันเล็กๆเอง เนาะนี่แหละคนบ้านนอกกับคนกรุงเทพก็ไม่เหมือนกันอีกนะแล้วเพื่อน เนาะ แล้วแต่เนาะสะดวกใครสะดวกยังไงก็ อยู่อย่างนั้นแหละ เราสะดวกแบบนี้เราชอบแบบนี้ก็อยู่แบบนี้เนาะ ไม่มีหน้าตรงหน้าต่างอะไรเลย หน้าต่างก็ต้องคอยเอามาซักเอามารีดโอ้ย ไม่มีอะไร นี่แหละหน้าหนาวก็ ส่วนมากเขาคนอยู่เมืองนอกอันนี้ยังมีอะไรทำต่อไปก็ ท่านหนาว4 เดือนเนาะหนาวจริงๆโอ้ แล้วค่อยมารอลุ้นกันเนาะหน้าหนาว แบบนี้มัน ต้องขยันหน่อย <laughs> ทั้งขยันทำความสะอาดแล้วก็ต้องขยันเผานะแบบนี้นะเข้าใจไหม คือถ้าแบบว่า ฟืนดีๆก็ยัดเข้าไป 2-3 ท่อนมันก็เผาอยู่ได้นานนะเนาะถ้าฟืนดีๆเนาะอันนี้เข้าไปแป๊บเดียวก็ หมดแล้วเนาะ ร้อนแป๊บเดียวก็หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต้องขยันหน่อย <laughs> สกปรกด้วยแล้วก็ขยันด้วยเยตาขยันไง <laughs> เยตาขยัน ไม่ใช่หรอกเพื่อนๆมันไม่รู้จะเอาไปเผาที่ไหนเนาะเขาไม่ให้เผาเราก็เอามา เผาเป็นฟืนได้ ประหยัดไปอีกตั้งเยอะอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะอยู่เมืองนอก ทุกอย่างอะไรก็แพง เหมือนยายเล่าให้ฟังนั่นแหละ ออกจากบ้านที อะไรก็ แพง เห็นเปล่าเนี่ยก็รู้ๆอยู่เนี่ยทำอย่างนี้อย่างนี้ อุ้ย นี่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ที่ยายเล่าให้ฟังว่าแฟนยายไปอีกรอบนึงเนาะที่ไปทำเรื่องรถเรื่องอะไรไม่เสร็จไปอีกรอบนึงนี่ดู ไปได้ไหม <laughs> เมื่อกี้ วันนี้นะเมื่อตอนเช้าได้หมูบดมาเพียบนี่อันนี้ไปได้ <laughs> สันในมาอีกแล้วโอ้ย my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> อันนี้สันในนะคะได้สันในกิโลละ
Lackschinken, Schatz. 3,75.
3 ยูโรจุด75นะคะ คิดบวกไป1ยูโร35บาทนะก็ไม่แพงเท่าบ้านเรานะเนี่ยดูเพื่อนๆเนี่ยก็ไปได้ขนมอันนี้ขนมพวกนี้เป็นขนมช่วงคริสต์มาสนะมันจะถึงคริสต์มาสแล้วแฟนยายแกก็เลยซื้อมาขนมพวกขนมเนี้ยเนาะ เนี่ยขนมปังทั้งนั้นเลยนี่ดูดิ สวยๆ <laughs> ยาย <laughs> มัวแต่ไปทำงานอยู่เนาะพอดีชุดแรกเอามารีวิวให้เรียบร้อยกินข้าวเสร็จก็นี่แหละไปถ่ายคลิปไปทำ ตัดถั่วตัดอะไร พอตัดถั่วเสร็จแล้วยังไม่เสร็จยายก็ไปไลฟ์สดพอไปไลฟ์สดแกมายายไม่รู้หรอกพอคุยไลฟ์สดเสร็จแล้ว แกบอกว่าเสร็จยัง นั่นแหละ <laughs> พอเข้ามาในครัวโอ๊ย จะไปเอาที่ไว้ตรงไหนจะไปเก็บไว้ตรงไหนอีกโอ๊ย นี่นะคะแฟนยายซื้อมาทำไมหมูแบบนี้ยายไม่ชอบกิน <laughs> ฝรั่งชอบกินนะมันไม่มีมัน เนี่ย สันนอก แกซื้อมาไว้ทำหมูรมควันนี่ไงกำลังทำแล้วยายเคย มีเกลือพริกไทย แล้วก็ มีแค่เกลือพริกไทยแค่นั้นแหละแล้วเขาก็ใส่พวกรส ใบกระวานอะไรอะไรของเขาอะเนาะนั่นแหละแล้วก็ดองไว้ Wie viel Tage roll in Wasser?
In der Lage, das Stück, so ein Stück 4, 5 Tage.
4-5 วัน นะในน้ำเกลือดองน้ำเกลือไว้แล้วก็เอาไปรมควันก็จะเป็นหมูรมควันเนาะเนี่ยที่แกซื้อมาเงี้ยเอาไว้มาดองเกลือแล้วก็ไปรมเหมือน จะคล้ายๆที่ยายกินวันนี้นะ ปลาซาบะ อันนั้นเขาดองแค่วันเดียวเนาะมันก็ไม่เค็มมากอันนี้มันก็จะออก ไม่เค็มมากแล้วก็ไปรมควันเนี่ยแหละที่แกซื้อมาเนี่ยเห็นมันสวยก็เลยซื้อมามันถูกเนาะเพื่อนๆเนี่ย แฟนยายเอามาไว้ดองเกลือทั้งนั้นแหละเนี่ยพวกนี้ เพราะว่าเอาไว้กินชอบกินแบบมันๆป่ะเพื่อนๆแค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวยายจะทำการเอาใส่ถุงเป็นละอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นไปแช่แข็งเนาะ คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโหเยอะมาก เลย
Hast du schon gezeigt, oder?
แน่นอนนี่
Toni?
เขาอยากให้โชว์ของเขา <laughs> ที่เขาแช่ไว้นี่เขาโชว์หน่อย 5-6 วันได้ 4-5 วันเนาะแล้วก็เอาไปทำการเอาไปรมควันเนาะเพื่อนๆ ไป นี่แหละเสร็จละ